เมื่อขุนพลแบบข้าเข้าสู่สนามรบ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ถ้าข้าสู้ได้ข้าจะสู้ ข้าจะคิดกลศึก และถล่มข้าศึกให้ย่อยยับ เอาให้มันมิอาจคิดที่จะยกทัพมาริดรอนข้าอีกต่อไป และให้แคว้นอื่นๆ เห็นความเข้มแข็งของทัพข้า จนมิอาจหาญกล้ามาต่อกร ถ้าข้าสู้ไม่ได้ ข้าจะเป็นฝ่ายตั้งรับ และหาอุบายชนะข้าศึก เมื่อเห็นช่องว่าง ถ้าข้ามิอาจตั้งรับได้ ข้าจะเล่นเล่เพทุบาย จากนั้นข้าก็จะถอยหนี และถ้าข้าไร้ซึ่งหนทางหนี ข้าจะเสแสร้งยอมจำนน รักษาตนเพื่อคอยเวลาหาโอกาสกลับมาพิชิตชัยอีกครั้งให้จงได้ และนี่คือสุดยอด 36 กลยุทธ์ พิชิตทุกสมรภูมิ ที่สามารถประยุกต์พลิกแพลง ย้อนกล ซ่อนอุบายได้อย่างไม่รู้จบสิ้นครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมนายอาคิลิสนะครับ ผมเป็นเจ้าของร้าน The Leadership Cafe ร้านอาหารที่มีสาระดีๆ ที่เปรียบเสมือนคาเฟ่ที่ได้จัดเตรียมอาหารทางความคิด หรือสิ่งที่เรียกว่า Food for Thought ไว้บริการท่านผู้นำที่ยิ่งใหญ่ทุกๆท่านครับ ท่านกำลังฟังสุดยอด 36 กลยุทธ์ พิชิตทุกสมรภูมิ จากตำราพิชัยสงครามของมหาบุรุษ ปรมาจารย์ซุนวูครับ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe นะครับ ผมขอรบกวนให้ทุกท่านช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆ ความรู้ดีๆ แบบนี้ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านไปเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ท่านกำลังฟัง 36 กลยุทธ์ พิชิตทุกสมรภูมิ ฉบับเสนาธิการทหาร เวอร์ชันอธิบายความโดยสมบูรณ์ที่สุด ปี 2022 วันนี้เสนอเป็นตอนแรกครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ หน้าที่ที่สำคัญอย่างหนึ่งของผู้นำนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้นำทางการทหาร ผู้นำองค์กร บริษัทเอกชน ห้างร้าน หรือหน่วยงานธุรกิจต่างๆ ถ้าหากว่าองค์กรหรือหน่วยงานของท่านนะครับ ประสบพบเจอกับอุปสรรค หรือมีปัญหาต่างๆ เกิดขึ้น หน้าที่ของผู้นำก็คือ ต้องคิดค้นกลยุทธ์แหละครับ เพื่อหาทางออก หาทางรอดให้กับองค์กรหรือว่าหน่วยงานของท่านครับ และวันนี้นะครับ ผมขอนำเสนอสุดยอด 36 กลยุทธ์ที่โด่งดังไปทั่วโลก พิชิตทุกสมรภูมิ ใครจะคิดการใหญ่นะครับ มีเมกะโปรเจกต์รอคอยอยู่เบื้องหน้า แต่ยังไม่เข้าใจถ่องแท้ในเรื่องของกลยุทธ์ ไม่ต้องกังวลครับ ผมได้ศึกษามาจากสถาบันการผลิตผู้นำระดับสูงที่สุดของประเทศที่มีจุดเด่นในเรื่องของกลยุทธ์ จนสามารถพัฒนาประเทศชาติของตน จนประสบความสำเร็จในทุกๆด้านครับ ผมได้โอกาสอันดีจากประเทศไทยนะครับ ได้มาเล่าเรียนองค์ความรู้เช่นนี้ ผมจึงตั้งใจจะถ่ายทอดให้กับคนไทยที่ผมรักทุกคนจนหมดสิ้น โดยไม่ปิดบังเลยล่ะครับ เพราะว่าในคลาสที่ผมได้เรียนอยู่นี่นะครับ มีชาวต่างชาติจากทุกประเทศ เพื่อนบ้านนะครับ รอบประเทศไทยมาเรียนด้วยกันกับผมครับ พวกเขาเหล่านี้นะครับ จะกลับไปเป็นผู้นำทางการทหาร ผู้นำองค์กรทางภาคธุรกิจ แล้วก็นำกลยุทธ์ที่ได้เรียนมาเหมือนกันกับผมนี่แหละครับ ไปปรับใช้ คนไทยทุกคนนะครับ จะต้องรู้ให้เท่าทันชาวต่างชาติเหล่านั้นครับ แล้วมาช่วยกันพัฒนาประเทศไทยของเรา ไม่ให้เป็นสองรองใคร เหมือนดังเช่นที่เราเคยทำมาตั้งแต่กาลก่อนครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ที่ผมกำลังจะบรรยายต่อไปนี้นะครับ ผมเอามาจากสมุดจดบันทึกของผมเองที่ผมใช้อยู่ในห้องเรียนนะครับ ผมทำมันขึ้นมาเอง จากความเข้าใจของผมเอง ซึ่ง professor ที่สอนผมวิชานี้นะครับ เป็นชาวตะวันตกก็มีครับ เป็นชาวเอเชียก็มีทำให้ผมได้รับแนวความคิดแบบผสมผสาน ซึ่ง balance กันทั้งสองแนวความคิด ระหว่างฟากตะวันตกและฟากตะวันออกครับ ซึ่งมันย่อมแตกต่างจาก 36 กลยุทธ์ที่แต่งโดยคนไทยที่มีขายอยู่ตามหนังสือทั่วๆไปครับ ผมจึงคิดว่ามันเป็นการดีนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ซุนวูได้กล่าวไว้ว่า Know your enemies and know yourself. You need not fear the result of 100 battles. การที่เราได้รู้ว่า ชาวต่างชาตินั้นเขาคิดกันเช่นไร เราต้องศึกษาจากสิ่งที่เขาศึกษาครับ ซึ่งสิ่งที่ผมถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังทุกท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี่นะครับ ก็คือสิ่งที่ชาวต่างชาติเขาได้ศึกษากัน ผมยินดีที่จะแบ่งปันให้กับทุกท่าน ผมไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ แบ่งปันให้กับทุกคนที่สนใจ ทุกท่านเลยครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยุทธวิธีนะครับ ก็คือศิลปะการใช้กำลังทหารในสนามรบ ส่วนกลยุทธ์นะครับ ก็คือศิลปะที่ใช้ในสนามรบเพื่อให้ได้รับชัยชนะครับ ในการคิดกลยุทธ์กลยุทธ์หนึ่งขึ้นมานะครับ ผมขออธิบายจากภาพนี้แล้วกันครับ ปกติแล้วคนเราจะต้องเดินจากจุด A ไปยังจุด B ซึ่งถ้าไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นนะครับ เส้นทางปกตินี่แหละ ก็จะเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุด ง่ายที่สุดครับ แต่ในฐานะที่เราเป็นผู้นำนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องคิดอยู่เสมอว่า ถ้าเส้นทางข้างหน้านั้นมันเป็นไปไม่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องหาเส้นทางอื่น หรือสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราจะหานั้น เราต้องทำมันไว้ก่อน จะได้ไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่าฉุกละหุกครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหมายเลข 2 หมายเลข 3 หมายเลข 4 เส้นไหนก็ได้ ก็จะสามารถเดินทางจากจุด A ไปถึงจุด B ได้ทั้งสิ้นครับ แต่ทว่าถ้าเจออุปสรรคแล้วคิดที่จะเบี่ยงเบนเส้นหลบออกไปเลยนะครับ แบบเส้นที่1นี่แหละครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะไปยังจุดหมาย B ได้สำเร็จครับ คำว่า stratagems หรือว่ากลยุทธ์ หรือว่ากลอุบายก็ได้นะครับ จำเป็นที่จะต้องคิดไว้ก่อนล่วงหน้า มีแผน มีแผนซ้อนแผน มีแผนสำรอง มีแผนเสริม มีแผนย่อย อะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นสิ่งที่ดีหมด แต่ว่าการคิดแผนเหล่านั้นล่ะครับ มันยากมากๆเลยล่ะครับ The Secret Stratagems of the Art of War นี่คือสุดยอดความลับของ 36 กลยุทธ์ ที่เป็นตำราพิชัยสงคราม มันคือการที่ทำให้คนอื่นคาดไม่ถึงในสิ่งที่เราคิดครับ ก็เปรียบเสมือนการเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B ครับ เราจำเป็นที่จะต้องคิดหาวิธีการเดินทางจาก A ไป B โดยที่ไม่มีใครสามารถที่จะคาดเดาได้ นี่จึงเป็นสุดยอดกลยุทธ์ครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เพื่อให้เข้าใจในหลักการคิดกลยุทธ์นะครับ เพื่อที่ว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะสามารถคิดค้นกลยุทธ์พลิกแพลงได้เป็นของตัวเองครับ ผมขออธิบายเพิ่มในหลักการคิดกลยุทธ์ดังนี้ครับ How is the cunning scheme, namely the ruse, represented in the drawing? ในภาพนี้นะครับ มีอุปมาเปรียบเทียบไว้ค่อนข้างจะดีแล้วก็เห็นภาพมากๆเลยนะครับ สถานการณ์ก็คือว่า ภรรยานะครับ สตรีผู้ซึ่งเป็นภรรยาต้องการบางสิ่งบางอย่างจากผู้ที่เป็นสามีครับ สมมุติว่าปกติแล้วนะครับ สามีนั้นไปทำงานที่ต่างจังหวัด แล้วก็จะกลับบ้านอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง สามีนะครับได้โบนัสก้อนใหญ่มาจากที่ทำงาน และภรรยาก็ทราบว่าสามีจะต้องกลับมาบ้านในคืนนี้ เพื่อที่ว่าจะมาเอาของสำคัญบางอย่างที่บ้านครับ ภรรยาก็เลยเตรียมแผนการไว้อย่างดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แต่งตัวสวยๆ ออกมารอที่ประตูทางเข้าบ้าน นอกจากนี้นะครับ ภรรยาก็ได้เตรียมถ้อยคำหวานๆไว้พูดกับสามี เตรียมอาหารเลิศรส เตรียมเงื่อนไขบางประการ ไว้หว่านล้อมสามีให้แบ่งโบนัสก้อนใหญ่นั้นให้เธอครับ จากนั้นนะครับ เธอก็ออกมายืนรอสามีที่ประตูหน้าบ้าน เพื่อที่จะเริ่มแผนการดังกล่าวครับ ส่วนตัวสามีเองนะครับ เขาเป็นคนรักภรรยาครับ เขารักภรรยาเขามากครับ แต่ว่าเขาก็ยังไม่อยากที่จะให้โบนัสภรรยาของเขานะครับ ในเวลานี้ครับ แต่เขาก็รู้ดีว่าถ้าเขาเจอหน้าภรรยานะครับ เขาจะต้องแพ้ความสวยและก็แพ้เสน่ห์ของเธอ สุดท้ายแล้วก็จะยอมใจอ่อน ยกโบนัสให้กับเธออย่างแน่นอนครับ เขาจึงได้ออกแผนออกกลอุบายที่จะขุดรูเข้ามาในบ้าน เพื่อเอาของที่สำคัญนะครับ แทนที่จะเข้าทางประตูหน้าบ้านครับ จากตัวอย่างในภาพนี้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ แผนการก็สำเร็จ ภรรยาก็ไม่ได้เสียใจนะครับ เพราะคิดว่าสามีไม่ได้กลับมาวันนี้นะครับ ส่วนตัวสามีเองนะครับ ก็ไม่ต้องเสียโบนัสไป แม่สรุปว่าสามีนั้นภารกิจสำเร็จโดยไม่สูญเสียโบนัสเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ทำให้ภรรยาต้องเสียใจด้วยนะครับ นี่แหละครับคือตัวอย่างของการคิด กลยุทธ์ที่เยี่ยมยอด ตัวอย่างของนักวางกลยุทธ์ชั้นเยี่ยม เขาคิดกันแบบนี้ครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมขอเล่าต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับว่า ที่มาของคติปรัชญาของการออกแบบกลยุทธ์ ของชาวจีนโบราณนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าหลักของลัทธิเต๋านะครับ มีอิทธิพลอยู่ในทุกการกระทำ ทุกความคิดของคนจีนโบราณนะครับ เครื่องหมายหยินหยาง ซึ่งผมได้แสดงไว้ตามภาพนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ประจำ ลัทธิเต๋า อันหมายถึงอำนาจที่มีบทบาทต่อกัน หยินหยางนะครับ เป็นตัวแทนของพลังจักรวาลทั้งสองด้าน เครื่องหมายหยินและหยางนี้นะครับ พัฒนามาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของจักรวาลครับ สีดำก็คือหยินนะครับ มีความหมายว่าเป็นดวงจันทร์นะครับ เป็นตัวแทนของการเต็มใจนะครับ การยอมรับ การเป็นฝ่ายถูกกระทำ เป็นพลังแห่งสตรีเพศ เป็นความเยือกเย็นนะครับ เป็นความหยุดนิ่ง เป็นการเคลื่อนที่ลงต่ำ เป็นการเก็บรักษา เป็นการยับยั้งอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนสีขาวนะครับ ก็คือหยางนั่นเองครับ มีความหมายถึงดวงอาทิตย์อันเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งบุรุษเพศครับ การเคลื่อนไหว ความกระตือรือร้น การเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบน การเจริญเติบโต ความรุ่งเรือง ความร้อนแรง เป็นต้น ดังนั้นนะครับ สัญลักษณ์หยินหยางจึงแทนความสมดุลของพลังในจักรวาลนี้ครับ เมื่อพิจารณาถึงคุณสมบัติของอำนาจหยินและหยาง เราก็จะเห็นได้ว่าหยินหยางนะครับ ไม่มีทางที่จะเหมือนกันได้นะครับ แต่เมื่อทั้งสองรวมกันแล้วก็จะเกิดความสมดุล เกิดความพอดี หากมีพลังหยินมากเกินไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะสงบนิ่งจนเกินไป จนดูเป็นความเฉื่อยชา และถ้ามีพลังด้านหยางมากจนเกินไปนะครับ ทุกสรรพสิ่งก็จะเปลี่ยนมาเป็นความก้าวร้าว ความรุนแรง ซึ่งจะก่อให้เกิดความโกลาหลขึ้นได้ครับ หยินและหยางจึงจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันครับ หากองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งถูกกำจัดออกไป องค์ประกอบหนึ่งที่เหลือก็จะพังพินาศลง และที่สำคัญนะครับ หยางมีหมายเลข 9 หยินเป็นหมายเลข 6 ครับ ตามความคิด เรื่องของหลักตัวเลข มันก็คือหลักการคิดกลยุทธ์นั่นเองครับ 3นะครับก็คือฐาน 3 3 รวม 3 มันจะกลายเป็น 6 และถ้าเกิดว่ารวมเข้าไปอีก 3 มันก็จะกลายเป็น 9 ครับ ดังนั้นนะครับ เลข 36 นะครับ หรือว่า 36 นี้นะครับ จึงปรากฏเป็นสี่เหลี่ยมในองค์ประกอบของหยิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการที่มีไหวพริบที่ดีมากนะครับ นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะครับ คนจีนจึงนิยมใช้เลข 36 นะครับ เป็นเลขที่แสดงออกถึงกลยุทธ์อันพิสดารนะครับ เพื่อแสดงให้เห็นเทคนิคการใช้กลอุบายต่างๆ และก็คือที่มาของ 36 กลยุทธ์อันเลื่องชื่อนี้ครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ 36 กลยุทธ์พิชิตทุกสมรภูมิที่ผมกำลังจะอธิบายให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันอยู่ในขณะนี้นะครับ ภาษาอังกฤษที่ผมเรียนแล้วก็ผมศึกษามานะครับ เขาจะใช้คำว่า the 36 military stratagems ครับ ซึ่งผมขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ Stratagem is not a strategy นะครับ ในภาษาอังกฤษเขาอธิบายไว้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็อาจจะสับสนสักเล็กน้อยครับคำว่า stratagem นะครับ ก็จะใช้ในความหมายที่สื่อไปในทิศทางที่เป็นกลยุทธ์ เป็นกลอุบาย หรือว่าเป็นกลลวงครับ ซึ่งอาจารย์ของผมได้อธิบายตรงนี้ไว้ว่า Stratagem is something that can be considered a plan, scheme or trick for surprising the enemy ครับ ซึ่งก็แปลว่า stratagem ก็คือสิ่งที่มักจะปรากฏในรูปแบบของแผน อุบาย หรือว่าเล่ห์เหลี่ยมที่ใช้ในการเซอร์ไพรส์ข้าศึกครับ กระทำในสิ่งที่ข้าศึกคาดคำนวณไม่ถึง เพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะในสนามรบครับ ส่วนคำว่า strategy นะครับ ก็ประมาณว่าเป็นหลักยุทธศาสตร์นะครับ Strategy is a long-term plan or outline of activity over a period of time ซึ่งก็หมายความว่า strategy ก็คือยุทธศาสตร์ทางการทหาร เป็นอะไรที่หมายถึงนโยบายระยะยาว เป็นกรอบ เป็นแผนการปฏิบัติงานกว้างๆในระยะยาวครับ ในหนึ่ง strategy นะครับ ก็จะประกอบด้วยหลายๆ stratagem ครับ A strategy can comprise of a number of stratagems ด้วยเหตุนี้นะครับ 36 military stratagems ก็คือ 36 กลยุทธ์ทางการทหาร ที่อาจารย์ของผมได้บรรยายไว้ว่า One of the things that makes this classic unique and certainly seductive is its use of deception throughout. หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ 36 กลยุทธ์นี้มีความคลาสสิกและโดดเด่นมากก็คือ เป็นการใช้กลอุบายในการลวงหลอกอยู่ตลอดเวลาครับ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ สำหรับการจำแนก 36 กลยุทธ์ เพื่อให้ง่ายต่อการศึกษานะครับ ผมขอใช้ตามสิ่งที่ผมได้เรียนมานะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมได้เรียนนั้น ผมก็รู้สึกว่ามันช่างแตกต่างออกไปจากสิ่งที่คนไทยศึกษากันอยู่นิดหน่อยครับ แต่ผมก็ขอยืนยันนะครับว่าต่างชาตินะครับเขาเรียนกันแบบนี้ ผมขอถ่ายทอดตามที่ผมได้เรียนมาแล้วกันครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้เท่าทันชาวต่างชาติครับ ในการศึกษา 36 กลยุทธ์นี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 โมดูลครับ 1 โมดูลก็จะมี 3 กลุ่มกลยุทธ์ และในแต่ละกลุ่มกลยุทธ์ก็จะมีกลยุทธ์อยู่กลุ่มละ 6 ข้อครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ 2 โมดูลก็จะมี 6 กลุ่มกลยุทธ์ ซึ่งก็รวมแล้วเป็น 36 กลยุทธ์นั่นเอง ตามความสัมพันธ์แห่งเต๋าตามหลักหยินหยางที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ 2 โมดูลที่ผมว่านี้นะครับ โมดูลที่ 1 จะมีชื่อว่า When you are in a winning situation ครับ ซึ่งก็คือโมดูลที่จะหยิบมาใช้เมื่อเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังจะพิชิตเอาชัยชนะข้าศึก ซึ่งประกอบไปด้วย 3 กลุ่มกลยุทธ์ครับ กลุ่มกลยุทธ์ที่1นะครับ ก็จะใช้คำว่า the advantageous stratagems advantageous นะครับ ก็จะแปลว่าการได้เปรียบหรือว่าการได้ประโยชน์ ซึ่งก็จะเป็นกลยุทธ์ที่ใช้เพื่อหวังที่จะได้เปรียบหรือว่าเอาประโยชน์ในสนามรบครับ ซึ่งชื่อภาษาไทยของกลุ่มกลยุทธ์นี้นะครับ ที่เป็นที่นิยมกันก็คือ จะเรียกว่ากลยุทธ์ชนะศึกนั่นเองครับ ต่อมานะครับ กลุ่มกลยุทธ์ที่ 2 ที่เรียกว่า the opportunistic stratagems opportunistic ตัวนี้นะครับ แปลว่าโอกาสหรือว่าการฉกฉวยครับ จะเป็นกลยุทธ์ที่ใช้แสวงหาโอกาสให้ฝ่ายเรา ชื่อภาษาไทยของกลุ่มกลยุทธ์นี้ที่เป็นที่นิยมก็คือ กลยุทธ์เผชิญศึกครับ และกลุ่มกลยุทธ์ที่ 3 มีชื่อว่า the attacking stratagems ซึ่งคำว่า attacking นะครับ ก็แปลว่าการเข้าตีหรือว่าการจู่โจมนั่นเอง ชื่อภาษาไทยของกลุ่มกลยุทธ์นี้ที่เป็นที่นิยมก็คือ กลยุทธ์เข้าตีครับ สำหรับโมดูลที่ 2 นะครับ มีชื่อโมดูลว่า when you are in a disadvantageous or losing situation ครับ ซึ่งก็คือโมดูลที่จะหยิบมาใช้เมื่อเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่จะเสียเปรียบหรือว่าสูญเสียนั่นเองครับ ซึ่งประกอบไปด้วย 3 กลุ่มกลยุทธ์ครับ ก็คือกลยุทธ์ที่ 4 กลยุทธ์ที่ 5 แล้วก็กลยุทธ์ที่ 6 ครับ กลุ่มกลยุทธ์ที่ 4 นะครับ จะใช้ชื่อว่า The Confusion Stratagems ซึ่งคำว่า confusion นี้นะครับ ก็จะแปลว่าความสับสนนะครับ กลุ่มกลยุทธ์นี้เนี่ยจะช่วยในการออกกลอุบายในการสร้างความสับสนให้กับข้าศึก ในขณะที่ทำการรบติดพัน จึงมีชื่อเป็นภาษาไทยว่ากลยุทธ์ติดพันครับ ต่อมานะครับ กลุ่มกลยุทธ์ที่ 5 มีชื่อว่า The Deception Stratagems คำว่า deception นี้นะครับ นอกจากจะแปลว่าการลวงแล้ว ในการทำสงคราม มันก็ใช้ในความหมายว่าเป็นการตบตา เช่นกันครับ ในการรบพุ่งติดพันกันนะครับ ฝ่ายเรากำลังเป็นฝ่ายเสียเปรียบ กลศึกเช่นนี้จึงเป็นสิ่งที่จะต้องเตรียมไว้ แล้วก็หยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เป็นสิ่งที่จะต้องเตรียมการไว้ล่วงหน้า กลยุทธ์นี้จึงมีชื่อเป็นภาษาไทยว่า กลยุทธ์ร่วมรบครับ และกลุ่มกลยุทธ์สุดท้ายนะครับ เป็นกลุ่มกลยุทธ์ที่ 6 มีชื่อว่า The Desperate Stratagems คำว่า desperate นี้นะครับ ก็แปลว่าสิ้นหวังครับ กลุ่มกลยุทธ์นี้จะถูกนำมาใช้ก็ต่อเมื่อ ในยามที่กองทัพนั้นกำลังจะแพ้ แล้วก็สิ้นหวังหมดหนทางครับ แต่ทว่าใครจะยอมตายง่ายๆล่ะครับ ในการที่เราแพ้หรือว่าเราสิ้นหวัง หรือว่าเราหมดหนทาง ก็ยังมีกลยุทธ์ซ่อนไว้ใช้ในยามนี้ครับ ซึ่งจะแปลเป็นภาษาไทยว่า กลยุทธ์ยามพ่ายครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ นี่คือภาพรวมของ 36 กลยุทธ์ พิชิตทุกสมรภูมิ ที่ผมต้องการที่จะนำเสนอทุกๆ กลยุทธ์นะครับ โดยละเอียดให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ 2 โมดูลนะครับ โมดูลหนึ่งมี 3 กลุ่มกลยุทธ์ 1 กลุ่มกลยุทธ์มีด้วยกันทั้งหมด 6 กลยุทธ์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทั้งหมดก็จะเป็น 36 กลยุทธ์พอดี ท่านผู้ฟังครับ มาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับ ผมคิดว่าท่านผู้ฟังคงจะเข้าใจภาพรวมของ 36 กลยุทธ์แล้วนะครับ ว่ามันคืออะไรทำไมถึงเป็น 36 นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังทุกท่านชื่นชอบนะครับ รบกวนกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าถูกใจมากนะครับ กดไลค์หรือว่ากดแชร์ให้คนอื่นๆ ได้ทราบถึงสุดยอดกลยุทธ์นี้ด้วยนะครับ ผมก็จะรู้สึกยินดีมากๆเลยครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะศึกษาอยู่ในประเทศที่เป็นแหล่งผลิตสุดยอดผู้นำระดับโลกนะครับ ผมสำเร็จการศึกษาแล้วครับ ผมก็ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นอาจารย์ถ่ายทอดความรู้ที่ได้เรียนมา ให้กับคนไทยที่ผมได้รักทุกๆ คนนะครับ ให้รู้เท่าทันชาวต่างชาติครับ แต่ท่านผู้ฟังทุกท่านไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจะเผยแพร่ความรู้ของผมในช่อง YouTube ของผม ให้ทุกๆท่านได้รับชม รับฟังและรับทราบต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่ปิดบังเลยนะครับ และพบกันใน EP ต่อๆไปนะครับ และพบกันในประเทศไทยอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคนสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ